เฮียเลยยังถือบินถือบาทเจโวอยู่เลย
ไปไปไป
กูไม่ได้กดอะไรวะเนี่ย กดหมดละ
เหลืออย่างเดียวเหลือไม่ได้กดออกอ่ะ
ไป เดี๋ยวมีฟ้าขึ้นแล้ววิ่งเข้าบ้านแล้วก็วิ่งเข้าหมอไปเลยอ่ะโอ้
โอ้ติดบูติดสองเลยเม็ดแรกไอ้สัตว์
โห
แม่โคตรดวงดีเลยเฮีย
เออ
ไม่ใช่วะไอเหี่ยวเล่นชื่อตัวพินอ่ะมันคือ
พินเหรอพินใครเหรอพี่ไอยากิไง
ไม่ยากิร้อยหกเจ็ด
เอายากิร้อยหกเจ็ดเหรอ
อืมไอ้นี่ไอ้ตะนอน
เออไอ้ไอ้แข่งอ่ะพวกผู้แพ้มันแข่งกันเลยเหรอ
อุ้ยโอ้โหโดนเหี่ยวสะท้อนหน้าระเบิดเลยสัตว์
โอ้ด่านมันขึ้นสนาม
ไอ้ พีทไอ้พีทมัดไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยพีทตายกลับก่อน
บ้านสามตัว
ได้ได้เกิดบ้านอะไรพี่
บ้านเราหรือบ้านมัน
บ้านเรา
ไอ้เหี้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว ตายที่หันไอ้สัตว์ท่าวิ่งเร็วไอ้เหี้ยไอ้เคล็อกกูอยู่
จอนจอนจอนรถก่อให้หน่อยต่อยหมอยอ่ะ
ตัวละละละ
ตาย
ไปไป
โอเคโอเคโอเค
หมอตาย
ลิมิตแทงอยู่ ไอไอเขาไอกั้ง ตายกั้งตาย เปเปอร์
มาดิ
กดตีแล้วกระตุกจัด
จอนจอนต่อยไอ้พิษจอนต่อยหมอยผมหน่อย
ได้ได้
ในบ้านในบ้านในบ้าน
ทีละทีละโอ้โหตายเลย
มันแก้วะ
เหี่ยว
แตก
สวย แปลวแปลวหมอมัน
มาฮิว
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่หันวิ่งมาแต่ไกลเลยสัตว์ปาดมาสี่แถวเลยเหี้ย
เฮ้ยสองแปดไม่แตกสองแปดห้า เจ็ดสิบสี่อยู่
นั่นดิ
โอ้ยถอนไวเปอร์อีก
นี่ไง
โอ้โหเฮียสะท้อน
ทำไมมันไม่แก้ผิดวะ
สวยต้นสวย
มึงก็ดูมันก็รีอยู่
ไม่รี
อุ้งกึ้ง
มันใหญ่ว่ามันไม่บอกว่าไม่มี
มัดมันมัดมันมัดมัน
ไม่มี
มัน
มามามา
เออคิดเอาอ๋อ
มันรีอยู่มึงไปแก้ใครเปล่า
และหนู
ไปไม่ผินก็ว้าวุ่นไอ้ฟิตไปเล่นตามที่บอกดิ
อุ้ยโอ้โหโดนดิ
โอ้เยอะเยอะไปโคตรเยอะเลย
มึงอยู่เดี๋ยวมึงก็โดนสะท้อนตายอีกอะ
เข้าบ้านเลย
ไปเลย เพราะแค่นั้นมันเข้าไม่พอ
น่ารักปะไอ้เหี้ยไม่มีพิษพี่น้อย ลูกแก้วเบิด
แอลหมด
แม่งตีสามพันโคตรโคตรโหด
เดียว เดียวโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮียอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย
อย่าตีพินนะอย่าตีพินนะ
ตีไม่ตีปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ไป
มันต่อยไปเลยที่มันตีใครไม่ตายนั่นน่ะ
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
เออแต่พินไอ้ตัวนี้ตีไม่ตายนะ ถ้าเพื่อนไม่ตีอ่ะ
เอ้ยหันกวางพี่ตูน
ไอ้เฮียวิ่งมาโอ้โหเลยนะไอ้สัตว์ปานแม่งมาดีชิบหาย
มันห้อยเวลสองเลย
ขอหมอหน่อยนะครับ
อยู่ครบเลยก้า
โอเคโอเค
ตายเลยฟิกมึงอย่าออกมามึงต้องเข้าไปอย่างนั้นเดียวเลย
นี่ไง <laughs> กูสายคนอื่นตีคนอื่นก็ตีสะท้อน
มาแล้วไวเปอร์มาไวเปอร์มา
รอแป๊บเปิด
ตายพีไปวิ่งใหม่สัตว์ วิ่งเข้าบ้านแล้วยิงมันมันไม่ลงว่ะ ไม่เก็บหมอแล้ว
เดี๋ยวเข้าลิงก่อนเดี๋ยวเข้าลิง สวยพี่เอ๋
เหี้ยไม่แดงยิงเข้าแปดพันสัตว์ อันนี้โอ้ อุ้ยดีได้สับ <laughs> ยิงเข้าปืนไปแล้วเด้งกูแล้วดึง
ไป
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วลงแล้ว
ไปมอยมันก็สู้เนาะตีมินตีนินไม่โดนมันก็ยังตีอยู่
ตามอยู่เบอร์ก๊อต
โอ้โหพี่ได้เห็นไอ้อันตรายแยะ
เหี่ยวไอ้สัตว์เหี่ยวเหรอ
เดี๋ยว
เฮ้ย
เหี่ยวไปก่อน เหี่ยวไปก่อน
ยุงแม่งยิงแรงว่ะ
จุง
โอ้โหเฮีย
เอ้าพาไม่ลง
มาดีสัตว์วันนี้มาดี อ่านมาอีกแล้ว
โอ้โหตอน
โป้งไอ้เฮียไอ้สามหมื่นไม่ตายว่ะ
หนัวเกิน
เอ้ยมีทลายภพใช้แล้วเว้ย
ไอ้พีทไปไล่ไล่ไวเปอร์ออกมาดิ
เออเออที่ทลายผมใช้แล้วเออ
มีทลาย
คิดดีๆคิดดีๆคิดดี
โอเคโอเค
โอ้ย
นี่วันนี้พระไม่ลงอ่ะ หรือเขาไม่ออกจากบ้านเหมือนเดิม
อะไร
เห็นปะ
แกแล้วพี่เต้ง
มึงต้องไปอย่างนั้นแหละ
อะไร
มึงตัวมึงตัวเดียวมึงบีบมันไปเล่นอยู่ในนั้นได้หลายตัวเลยนะ
โอ้โหโดนชาเวียม
นี่ไง
มันเอาสารเนม
ชาเวียม ปืน
อะไรนะ
ล็อกบอยล็อกบอย
ไปไป
เฮีย
พี่ตูนพี่ตูนเบคอนเบคอนพี่ตูน
โด มันโดนนินสวนตัวมาแล้ว
โอ้โหล็อกสองตัวสามตัวเลยวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาไปชบา
โอ้โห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 เฮียอะไรเนี่ยโอ้โหสามตัว
ตายหัน
ไอ้ไอ้นี่
เริ่มต้องนี้
เออสวยพี่ก้า
โอ้โหเหี้ย
ไอ้เฮีย
มันนั่งที่แล้วมันนั่งที่แล้ว
พ้นกระบี่ดาบอ้อมาตีไอ้สัตว์
เออสวย พี่ไม้อีกทีนึง
สวยสวย
พี่ไม้พี่ไม้ ไอ้ล็อกพลิกคอยล็อกไม่ทันละ
เฮียแม่งมาโคตรเร็วเลยว่าทัน
อืมนั่นแหละแจม
คุยอะไร
เหี้ยกูสะท้อนเหรอวะ
อ้าว
อืม
หันเมื่อกี้หันใช่ปะ
โอ้ยโอ้โห
แม่งโง่อะ
อย่าตีอย่าตีอย่าตี
เหี่ยววะไปดิเหี่ยวไปดิสัตว์
เออสวยพี่เป้เออสวยอย่างนั้นแหละ
มาพิษไอ้ไวเปอร์ในบ้านให้หน่อยดิใครเล่นอยู่
ไม่
มาตวง
ตอนนี้เลยตอนนี้ตอนนี้น่าจะตายแล้วปะ
จอนจอนจอนเกิดเกิดจอนไอ้พิษ
ฟิกเอาฟิกเอาไอ้ฟิกเอาไอ้ฟิกเอาเออสวย
ผมดูเอง
ไอ้เหี้ยเออโดนสิบสองอีก
โอ้โหเอ้ย
ไหนอ่ะเอาไม่มีคนเลย
เห็นป่ะเห็นป่ะในบ้านเราอ่ะ
เอาเจอละเจอละ
กินไม่กิน
แตก
สวยพี่ฟิกล็อกทีเออแค่นั้นแหละ
ครับไหนก็ปาปา
เหี้ย
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละที่ต้องการ
ไม่ถอนก็ว้าวุ่นเด็ก ปลายฮานไอ้สัตว์
อย่างนั้นแหละที่ต้องการ
ไปบอกบอก
ล็อกไวเปอร์ดิฟิกล็อกไวเปอร์ดิฟิกล็อกไวเปอร์ดิ
โอ้โหยังจะแวะอีก
ล็อกเฉยๆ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 ไปให้
บางไปลุยลุยลุย
หนูจะทำภาพให้มัน
ไอ้พีค
จอใหญ่งั้น
พีค
ให้มันออกมาข้างนอก
หมอใช่ไหม
เออ
เฮ้ยไม่เห็นมีใครตีไวเปอร์เลยสัตว์ให้กูล็อกทำเหี้ยเนี่ย
ล็อกไว้ก่อนไงล็อกไว้เฉย
ไอ้เหี้ยล็อกจนแม่งแม่งส่งอีโมจิใส่กูเลยสัตว์
แล้วไงอ่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
เห็นเนอะกำลัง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 
ล็อกไว้ไหนล็อกอยู่ไหนตอนเนี้ย
ล็อกไว้กันเป็นแดง
ลบอีกทีนึงลบอีกทีนึงล้มหนึ่งตายก่อน
มามามาเออสวย
ซ้ายซ้าย
เนี่ยเยอะๆอย่างเงี้ย
อ๋อดีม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 อย่าลืม
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ส่ง ส่งอะไรครบล่ะลงบัญชีฟิกด้วย
ได้ได้ได้
เฮ้ยไวเปอร์
ถอนผิดเยอะเกิน
เดมตอนนี้ไอ้ย่าสี่ปานสามมันมีกี่ชุดอะ
ปานดีหมดแล้วค่ะ
นั่นแหละ
ตีเองดักวัดใจ
ขวานะธนูขวานะ
เคลียร์
ไล่อยู่ไล่อยู่พี่
แทงแล้วตาย
ต้องอย่างนั้นนะโนฟอสอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ไวเปอร์ฟรีนะดินตายแล้วลงบ้านตัวเนี่ย
โอ้โหตีบูสิบ
ไอไวเปอร์นะ
โอ้หมัด
หมดโดงเลยเฮีย
สองตัวสามตัวล็อกยืนรอล็อกกันนี่
เจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยนะ
โอ้โหเหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยบีเองเอามาเปล่า
แทงแล้วรวมหนึ่งกูมาแล้วตาย ไอ้ใกล้
ห้าร้อยเองอะ
ตาย เบคอนเบคอน
ปั้นหน่อยดิ ปั้นเงียบเลยวะ
ตาย
สวยอย่างนั้นแหละ
อ่าผิดให้หน่อยผิดให้หน่อย
สิ
เอ้ยนี่
เมื่อกี้มอง
ก็สกิลด้วยสิ
นี่เหลือตัวเดียวเองเหรอ
บอกว่าอย่าเพิ่งตีไอ้เหี้ย
โอ้เชี่ย
อืมเหี้ยไอ้ทอนนี่
เออเข้าไปเลย ก็ขยับสิ
หนูเข้าไปเข้าไป
โอ้โหทอนสวย
กิมไอ้กิมไอ้กิมไอ้กิม
เยอะของแม่งเยอะ
เออเข้าไปเลย
เออไอ้กิมอีกทีนึง
สู้ มันเลยนะสู้มันเห็นปะมันก็จะซ้อนเห็นปะ อย่าไปยืนปล่อยสิ
อืม
เบคอนมา
แม่ดาบสามหมื่นหนึ่งไอ้สัตว์
วิ่งนั่นแหละ
ผิด มาผิดมา
ผิดให้หน่อย แทงอยู่ แทงต่อตาย ไอไอใครเข้าบ้านไอแจ็คแจ็ค ยุงยุง
ตายตาย
ห้าร้อยเด้อ
ไปไปสองร้อยแล้วเหี้ยปั้นปั้น ปั้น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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยฟิกหนึ่งถึงห้าก็ยังไม่ติดนะ
โอ้ เสียร้อยเดียวแล้ว
เออเราไม่มีใครตีปั้นวะ
ปั้นเรา
ตีตีตีอยู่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 เมื่อกี้เพิ่งเพิ่งแตกไปเองอันนี้ปั้นใหม่
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
อือหือไอ้เหี้ยดาบ โป้งเดียวเลย ไวเปอร์เข้าบ้านนะไม่มีใครไปเก็บหมอหมดมึง บอกแล้วฟิกมึงเล่นตรงกลางไม่ได้เหี้ยให้มึงเข้ามึงไม่เข้าอ่ะ
เข้าไม่ได้เข้าไปก็ตาย
เข้าไปพร้อมคนอื่น
เกิดบ้านคนนี้เกิดบ้านคนนี้
เออเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวเกิดให้
ทางก็เล่นได้
ไอยุงไอยุงไอยุงตายไอยุงตายไอยุงตาย
แล้วนะมัน
ไวเปอร์พิษหน่อย
มันมันนับร้อยหนึ่งแล้วนะ
ตาย
โอเค
ชบากำลังเข้ามา ลิมิต
ไอ้เหี้ยมันมีท่าวิ่งนี่หว่า
แก้แล้วพี่เต้ง
ตีนไม่โดนไอ้เหี้ย
ไอลิมิตอยู่ซ้าย ไปขวาขวาในบ้าน แทงให้แทงให้ยิงเลย
เข้าบ้านไปตัวหนึ่งเข้าบ้านไปตัวหนึ่ง
สอง
ธนูธนูซ้ายแม่ทัพซ้าย
ไวเปอร์พิษให้หน่อย
ไล่ดิไล่ดิไอ้ฟิก
แตกแตกแตก ไปไปปั้นปั้น
โดนดำแล้วโดนดำแล้ว
จะบากำลังเข้ามา แทงแล้วตายไอ้ร้อย
โอ้ถอนอีก
โอ้โหถอน
โอ้โหหมดวง
ไอ้เชี่ย
หมดหมดหมด
มันอะ
เอาเนี่ย พันกวางมันวิ่งเข้าหาใคร บ้านแตก
โลมาแล้ว
สวย
อะไรมีอีกตัวหนึ่งไวเปอร์มาแล้ว
ตาย
แตกปั้นแตกแล้วปั้นแตกแล้ว
กลางเคลียร์กลางเคลียร์
สวยนะฟอสโอ้โห
สวย
ไวเปอร์ตายไวเปอร์ตาย
ไอ้ ไอ้นี่กำลังออกเลย ลมหนึ่ง
กระบี่ฮะเออ
เออตายก่อน
พี่ตูน
แล้ว
เป็นว่าพี่ตูนโดน
ร้อยเดียวแล้วเนี่ย
โอ้โหเหี้ยสิบตัว
โอ้โหเฮติบูที่สอง
ไอ้ไอ้ยุไอ้กุ้งตาย ยุงอะยุง
เอ้ยมันแซง
เอ้ยหมอหน่อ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 ย
แตกร้อยหนึ่งแล้ว
มาแล้วหมอมาแล้ว
เร็ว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 ขอหมอด่วนเลย
ไปก๊อตก๊อตก๊อตดึงไว้ก๊อตดึงไว้สวยก๊อต
เฮ้ยพี่ยาพี่หลังแล้วพี่หลังจะมาตีปั้นทำไมเฮ้ย
สวยกุ้งเข้าเลย
ทีหลังน่าจะเข้าวงปั้นมัน
เอาดิอย่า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 ทิ้งจุดอย่าทิ้งจุด
โอ้โหเฮียแม่งวิ่งแก
แกแล้วพี่ไม้
เอ้ยเหี้ยเอ้ยดาบ
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนสักที
ไอ้ทำมันไม่ได้ปั้นนี้มีสิทธิ์
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเกิดหมอแล้วนะ
ฟิกเข้าเลยฟิกเข้าเลย
ถ้าหมอตายอ่ะ ปล่อยหมอไปเลย
อื้อหือเชี่ยโดนมา
พอนะไม่ต้องตีเหี่ยวนะ
มันไม่ได้ปั้นในชนะได้นะเนี่ย
แต่แล้วครับ
ไม่ต้องเกิดหมอแล้วนะ
ต้องได้ป้าสุดท้าย โอ้เหี้ย
ปั้นละ
พันกี่ตัวไล่พี่ตูน
ไอ้สัตว์พี่คนฝูงไอ้คัน
ปั้นเร็วปั้นเร็วปั้นเร็ว
ปั้นเราปั้นเราปั้นเรา
ซอยปั้นซอยปั้นเร็วซอยปั้นเดี๋ยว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 ขึ้นไปปวดเอง
เพิ่งตายเพิ่งตายเพิ่งตาย
ซอยไปซอยไป
โอ้เหลือเยอะเลยนะน่ะ
โอ้หันไอ้เหี้ยเอ้ยกูหลงดี
ต้องช่วยกันตี
ร้อยเลย ห้าร้อย
ห้าร้อยเลยนี่อ่ะ
ต้องได้ปั้นต้องได้ปั้นชนะอยู่
ไปขึ้นเลยดันดันดันเลย
ไม่ได้เว้ย
เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย
หันข้างหลังหันข้างหลัง
สามร้อย
โอ้โหตะทอนพี่ไม้
ปัดมัดล็อก
เอ้ย
เออสวย
เอ้ยทำไมแต้มมันเด้งห้าร้อยทีเดียวเลย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ดึงไว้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 
ได้เออฟิกได้ ฟิกได้
ดึงไว้
แพ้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 ไอ้สัตว์โดนเอาเหี้ยเอาชนะเลย